มาแล้วมาแล้วกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้ผ่อน 7,000 กว่าบาทตลอดสัญญา เงินสด 359,000 บาท ราคาพิเศษสุดส่งท้ายปี คันนี้เครื่อง 2.2 Ford Ranger XLT Auto ปี 2013 รถสีขาวสวยใสเอกสารครบสมบูรณ์ครับเพื่อนๆ รีบด่วนๆเลย จองผ่านร้านเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นเอง ใครสนใจนะครับ รถจอดอยู่บางบัวทองครับ ที่นี่ศูนย์รวมรถยนต์มือสองที่ได้มาตรฐาน ดูแลเครื่องยนต์เรียบร้อยตรวจสอบเช็คให้กับทุกท่านนะครับ ได้รับรถดีๆกลับบ้านรวมถึงรับประกันหลังการขายให้อีกด้วย รถสวยๆแบบนี้มีมาไม่บ่อย ราคาแบบนี้ต้องรีบแล้ว ต้องรีบแล้วต่างจังหวัดวิดีโอคอลได้ครับ จองมาด่วนๆนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ถ้าช้านี่อดเลย เอาไปขับขี่ท่องเที่ยวช่วงปีใหม่เลยนะครับ นั่งกันสบายๆชิวๆลุยๆนะครับ คันนี้ขับดีมากๆเลยล้อแม็กสีดำรมดำมาให้เรียบร้อยแล้ว บันไดข้างสวยๆหล่อๆเลย ใครหาคันนี้อยู่ต้องรีบนะครับ อย่ารอช้านะครับ ย้ำเป็นราคาเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ไม่ใช่เกียร์แมนนวลนะครับ พรมกระดุมมีให้เบาะหนังสวยๆใสๆอย่ารอช้าที่นี่รถตรงปก ส่งมอบจริงแน่นอนปลอดภัย 0885845375 ครับ จองด่วนๆ